เอาสวัสดีครับผม วันนี้ก็ ดูบังทำงานไปสไตล์บังนะ อันนี้การ ก่อนอื่นขอบอกขอบคุณกับทุกๆคนที่ติดตามบังในช่อง บังสัญญาว่าช่องของบังเนี่ยจะพยายามพัฒนา แล้วก็ จะหาสิ่งดีๆมาให้กับทุกๆคน และช่องของผมเนี่ยผมได้แพลนไว้ว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับอาชีพทุกๆอาชีพ ที่ อยู่ในบนโลกนี้ และจะทำให้เป็นวิทยาทานให้กับคน ส่วนนั้นเนี่ยส่วนของผมที่ผมถนัดก็คือรองเท้า รองเท้าก็ ก็ เรื่อยๆ แล้วแต่ว่าการทำรองเท้านี่เราต้อง ออกแบบ ออกแบบแล้วก็คิด create ให้มากๆอ่าแล้วก็หา signature ของมันว่าเราจะเอาให้มันจุดเด่นตรงไหน เอาจุดเด่นตรงไหน เพราะรองเท้ามีหลากหลาย มีหลากหลาย อันนี้บอดี้กาวหมด ก็จะผสมกาว จะผสมกาว กาวที่ว่าเป็นปี๊บนี่ก็โอเคนะ เพราะปี๊บเงี้ยมันจะใช้ได้มาได้นาน จะใช้ได้มานานมาก ทำไมบางบอกเสมอว่ากาวต้องมีกระป๋องแบ่ง เพราะการที่เรามีกระป๋องแบ่ง มันจะใช้กาวได้ได้นานกว่า เพราะเดี๋ยวนี้เราจะ ตอนนี้ก็จะติดติดคิ้วคู่นี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ติดแบบกูดเยียเวลนะ แล้วนี่มันจะเป็นคิ้วสำเร็จอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ คล้ายๆกัน ขอฝากทุกๆคนว่า การทำรองเท้า ถ้าคนจะตัดรองเท้าอย่างน้อยองค์ประกอบก็คือต้องมีหุ่น และหุ่นตัวเนี้ย คุณสามารถเพิ่มไซส์ได้หุ่นมีสองชนิดนะ อย่างของผมเนี่ยเป็นชนิดแบบบ้านๆอยู่ อีกแบบชนิดก็คือแบบใช้ตัวน็อตขันตัวนี้แล้วหักเขาเรียกสองท่อนเนี่ยหัก นั่นก็อีกแบบนั้นตัวนั้นจะแพงหน่อย ตัวนั้นจะแพงนิดนึง พอแพงนิดนึงมันก็แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ เพราะหุ่นนี้มันมีหลายแบบ มันหลายอยู่ที่ว่ามันจะใช้ อ่า เขาเรียกว่าถ้าพูดในนี้เขาเรียกแบคทีเรียของมันเรื่องจริงก็คือวัตถุดิบของมันอ่ะ ดีหรือไม่ดี ไอ้อย่างดีๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ ในเมืองไทยเรานะ เมืองไทยเรา มันจะอยู่ที่ วอลลุ่มของ ของอุปกรณ์ของ ชิ้นงานของมัน ตอนนี้คิ้วสำเร็จ คิ้วสำเร็จเรา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะติด ตัวนี้ แต่ถ้าการเย็บแบบกูดเยียเวลนี่ก็คือมันจะใช้เป็นหนัง แผ่นหนัง หรือว่าก็แผ่นกระดาษอัด แล้วก็มาเย็บ แล้วเราจะตัดหนังมาเพื่อจะออกมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เพราะมันเย็บ แต่ตัวนี้ของเราก็เย็บเหมือนกัน สำเร็จเราก็เย็บ แต่ถ้าเป็นรองเท้าโรงงานทั่วไปเขาไม่เย็บไงเขาติดกาวเรื่องของเรื่องมันซึ่งมันจะต่างกันตรงนี้เอง ว่ามันต่างกันยังไงระหว่างกูดเยียเวลกับ อ่า คิ้วสำเร็จ คือระบบโรงงานเขาทำแบบเขาเขาใช้อาศัยกาวอาศัยความร้อนแต่ระบบงาน handmade เราอาศัยการเย็บเอาความคงทน ซึ่งคิ้วธรรมดาสำเร็จก็เย็บได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Goodyear welt อ่า Goodyear welt ก็คือมันอยู่ที่ว่ารองเท้าคู่ละแพงๆ แต่ว่าสี่ห้าหมื่นขึ้นเนี่ย เขาจะเย็บหมดเลย แต่อย่างนี้เราก็เย็บได้ แต่เป็นแต่ว่าไอ้คิ้วตัวนี้มันอาจจะเป็นคิ้วพลาสติกมันไม่ใช่คิ้วหนัง มันไม่ใช่คิ้วหนัง นะก็เลยฝากให้ทุกๆคนอ่ะ ที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์บัง แล้วบังจะพัฒนาเรื่องการทำช่องเพราะตอนนี้บังทำเรียลเรียลิตี้ก็คือแบบง่ายๆเพราะว่าบังต้องทำคนเดียวนะทำคนเดียวแล้วก็มันยังไม่งานก็เยอะมากงานเยอะมากๆแล้วก็ขอบคุณลูก คนที่ติดตามทุกประเทศทุกจังหวัด อ่า ติดตามกันไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆ ผมจะพยายามแบบหาสิ่งดีๆเข้ามาให้ ไม่ต้องห่วงเพราะเจตนารมณ์ของผมคือการให้อยู่แล้ว มีอะไรก็ถามกันมาอยากให้ทำอะไรก็ถามผมตอบได้ผมจะตอบให้ทุกๆคนเพราะทุกวันผมก็ตอบทุกๆคนอยู่แล้วนะตอบทุกๆคนอยู่แล้ว อันนี้เราลงน้ำยาน้ำยาแล้วน้ำยาเสร็จแล้วเราก็แห้งแล้วเพื่อจะไปติดคิ้วแล้ว ติดคิ้ว นี่คือคิ้วสำเร็จ นี่คือมันเป็นคิ้วสำเร็จคิ้วสำเร็จนี่ก็มีหลายแบบมีทั้งพลาสติกและมีทั้งหนัง มีคิ้วหนังก็มี อันนี้เราก็ไปลงอันนี้เราออกหมดแล้วเราก็ไปลง เครื่องเจียแล้วนะพอเราเครื่องเจียมันเรียบเสมอแล้วเดี๋ยวเรามาติดคิ้ววางคิ้วใส่พื้นเย็บ แล้วก็เก็บรายละเอียดก็นี่คือการขั้นตอนการทำรองเท้า handmade เห็นไหมการทำรองเท้า handmade จริงๆก็คือประมาณนี้ คำว่า handmade ก็คือ cutting cutting ของมันก็คือมืออยู่แล้ว cutting cutting คือการตัดเย็บแปลภาษาไทยเราก็คือ cutting ก็คือการตัดเย็บ material ก็คือพวกวัตถุดิบแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดภาษาอ่า ภาษาไอ้นี่มากไปพูดภาษาบ้านๆเราอะนะดีกว่าก็คือหนัง การตัดเย็บ แล้ว pattern ที่ผมบอกว่าการออกแบบรองเท้าคุณต้องออกแบบว่ามีรองเท้าคู่หนึ่งมันมีกี่มันกี่เพกี่ pattern pattern มีกี่ส่วนต้องรู้ด้วยอันนี้คือรองเท้าค่อนข้างที่ที่จะยากนิดหนึ่งแต่ถ้ารองเท้าง่ายๆรองเท้าง่ายหรือรองเท้าคัชชูทั่วไปอ่ะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นสไตล์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ แล้วก็ติดตามบางตามช่อง ไปเรื่อยๆเราสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันนะบางขอขอบคุณทุกๆคนช่วยกดไลค์แชร์ แล้วจะพัฒนา ช่อง แล้วสัญญาว่าช่องช่องนี้จะนำเสนอแต่วิชาชีพ อาชีพ ที่มีประโยชน์ต่อคนทุกๆคนโอเคนะครับ